สวัสดีครับ พบกับช่องอาจารย์เพชรหมอผีคือเก่าพี่น้องวันนี้ก็ อาการก็เริ่มดีขึ้นก็ออกมานะครับผม ออกมาเที่ยวทะเลครับนี่อยู่ที่ทะเลครับผมบรรยากาศเช้าๆนะครับผม ริมทะเลนะครับธนทัศน์พี่น้องนี่ นะอยู่ริมทะเลครับผมนี่ชมบรรยากาศ เช้าๆนะครับผมนี่ หลังจากทำภารกิจที่บ้านเสร็จส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จอะไรเสร็จก็ พาแม่บ้านออกมาชมบรรยากาศที่ทะเลครับผม นี่ทะเลหาดนาราทัศน์นะครับผม นี่ ชมบรรยากาศนะครับผม นี่ นี่ครับผม นะครับ หาด นี่ครับผม อาจารย์เพชรพา ชม ทะเลครับผม โอเคครับผมนี่ชมบรรยากาศ นี่ครับผม <coughs> นู่นทะเลกว้างใหญ่พี่น้องเอ๋ยฮะ ชมบรรยากาศ <coughs> นี่ครับ ทะเลลิบลิ่วเลยนะครับผม หลังจากทำภารกิจเสร็จแล้วก็มา พามาชมบรรยากาศทะเลนะครับผมนี่ นานาก็มีทะเลเหมือนกันครับผมนี่บรรยากาศสวยงามมากครับผม น้ำทะเลลดครับผม นี่ พาชมบรรยากาศนะครับผม แม่บ้านก็อยู่นู่นครับผม นะ พามาพี่น้อง FC มา เที่ยวทะเลครับผมชมบรรยากาศทะเล นะครับ นี่น้ำใสไหมพี่น้องดู น้ำใสปิ้งเลยนะครับน้ำเขียวบือเลยนะ เพราะน้ำจืดมันยังไม่มานะครับมันเลยน้ำมันเลยใส น้ำจืดยังไม่มานะครับผม พา บรรยากาศนะครับผม นู่นเรือหาปลาก็มีครับพี่น้องวิดวิวเลยครับผม เรือหาปลาก็มีครับผม พาไปชมบรรยากาศนะครับผม นี่ ไปชมบรรยากาศเช้าๆหลังจากเราทำภารกิจที่บ้านเสร็จแล้วก็ อยู่บ้านเงาๆครับผมก็ออกมา พักผ่อนนะครับผมมารับ บรรยากาศ เช้าๆรับอากาศสดชื่นนะครับในทะเลนะครับผม พี่น้อง ชาวเลครับผม ชาวเลใส่ปลาใส่อะไรครับ รอบดักปลาดักกุ้งเขาครับผม ที่มีอันนั้นก็น่าจะ ดักปูนะครับผม ดักปูดักกุ้งดักปลานะครับผม มันจะเป็นธงนะครับผม นี่จะเป็นธงนะครับผม นั่นครับมาแล้วครับผม พี่น้องหาปลาครับผม เขาดักกุ้งดักปลานะ2 จุด 3 จุด 4 จุด 5 จุด ไปแล้วครับผมนู่น นะผมเห็นภูเขาว่าพี่น้องนู่นภูเขาลิบลิ่วเลยนั่นอันนั้นน่าจะเป็น เขา บูดูหรือเปล่าพี่น้องไม่แน่ใจ นู่นนะครับเห็นเขาลิบลิ่วนู่นมันฝั่งนู้นจะเป็นมาเลนะครับ บรรยากาศ ครับ บรรยากาศ ที่ทะเลครับเช้า นี่ อากาศบริสุทธิ์กับอาจารย์เพชรผม นี่ อยู่ทำ บรรยากาศนะครับผม ก็วันนี้ก็มีอะไรมากนะครับยังจะเราทำภารกิจ ส่วนตัวเสร็จแล้วนะครับพาส่งลูกไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว นะครับผมก็ วันนี้ก็ จะเป็นธุระนะครับผมก็เลยรอ นะครับ รอเวลานะครับผม นะก็ พามาชมบรรยากาศนะครับที่ทะเลนะครับหาดนาราทัศน์ ที่ท่องเที่ยวก็ ที่ว่านะครับ ก็ชมบรรยากาศ ทะเล รับอากาศบริสุทธิ์นะครับผม ครับผม พามาชมบรรยากาศ ตอน สายๆริมทะเลนะครับ ชายหาดนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าหาดนาราทัศน์นะผม ท่องเที่ยวตอนน่าจะช่วงเย็นๆนะครับผมพี่น้อง ชาวบ้านนะครับจะมาประมาณช่วงเย็นๆนะครับ อากาศเย็นๆนี่จะเต็มหมดเลยนะครับนี่ตามชายหาดนี่นั่งพากันนั่ง กินนั่งอะไรนั่งเที่ยวนั่งเล่นนะครับช่วงเย็นๆนะครับผมนะ ช่วงเย็นๆครับผม บรรยากาศครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีอะไรมากครับผมก็ หลังจากเราทำภารกิจที่บ้านเสร็จแล้วนะครับผมนะ ภารกิจที่บ้านเสร็จก็ไปส่งนะไปส่งลูกไปโรงเรียนอะไรเสร็จนะครับก็วันนี้ก็ได้พาแม่บ้านมา เที่ยวทะเลนะครับที่ หาดอาราตันนะครับผมโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้อาจารย์เพชรด้วยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ชมคลิปใหม่ๆนะครับผมนะ ใครอยากให้อาจารย์เพชรทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับใครที่ดูคลิปอาจารย์เพชรจนจบก็ขอให้พี่น้องอายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังปรารถนาทุกประการนะครับเฮงๆรวยๆนะครับผม ก็ลืมไม่ได้นะครับก็ ขอ <coughs> ให้พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนะครับที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมและก็ภูเก็ตนะครับผมขอให้พี่น้องสู้ๆนะครับผมนะ อาจารย์เพชรเห็นข่าวแล้วโอ้โหน่าสงสารมากเลยน้ำนะครับมีแต่ขี้โคลนขี้ตมเลยนะพี่น้องนะ ทั้งทองทั้งเงินอยู่ในตู้เซฟเปิดมาโอ้โหมีแต่ขี้โคลนขี้ตมน่าสงสารมากเลยนะครับก็ขอให้พี่น้องสู้ๆนะครับผมนะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ